สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพร้อมกับปลากระป๋องลุ้นเงินแสนนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสนิยมนะครับ เปิดลุ้นปลากระป๋องนะครับ ถ้าได้น้อยกว่า 4 ตัวนะครับ จะได้เงินรางวัล 100,000 บาทนะครับเพื่อนๆเรามาลุ้นเงินแสนไปกับปลากระป๋องยี่ห้อนี้กันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเขามีกติกานะครับ ในการที่เราจะลุ้นเงินแสนนะครับ ซึ่งกติกาก็จะมีดังนี้นะครับ เขา confirm ว่าในทุกกระป๋องจะมีปลาซาดีน 4 ตัว แต่หากเราเปิดมาเจอ 3 ตัวเราจะได้รางวัล 100,000 บาท แต่จะต้องลุ้น 10 ท่านแรกนะครับ ในการส่งคลิปให้ทันนะครับ และใน 1 คลิปนะครับ จะต้องไม่เกิน 1 นาทีนะครับเพื่อนๆปลากระป๋องนะครับ ผมก็ซื้อมาในราคากระป๋องละ 17 บาทนะครับ สั่งซื้อมาทางช่องทางออนไลน์ของบริษัทนะครับ แล้วมาเริ่มลุ้นกับกระป๋องแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องโชว์ล็อตการผลิตก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ชั่งบนตาชั่งนะครับ จากนั้นเอาลงนะครับ เอาภาชนะวางบนตาชั่งนะครับ
Okay.
แล้วเราก็เทใส่ไปเลยนะครับ 1 2 3 4 ได้ 4 ตัวนะครับ กระป๋องนี้นะ ว่าอุตส่าห์ลุ้น 3 ตัวนะครับ ได้มา 4 ตัวนะครับเพื่อนๆ กระป๋องนี้เราก็ไม่ได้รางวัลนะครับ ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานของเขาที่มี 4 ตัวใน 1 กระป๋องนะครับเพื่อนๆกลิ่นหอมมากครับเพื่อนๆ
Okay.
ปลาเขาตัวใหญ่ดีนะครับ เห็นแล้วน่ากินเลยนะครับ นี่กินกับข้าวสวยเนี่ยอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกระป๋องที่ 2 กันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องโชว์ล็อตการผลิตกันก่อนเลยนะครับ
Okay.
จากนั้นนะครับเราก็ชั่งน้ำหนักนะครับ เอาลงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาอันนี้วางบนตาชั่งนะครับ แล้วเราก็เทไปเลยนะครับ 2 เฮ้ยได้ 3 ตัว มี 3 ตัว เพื่อนๆแล้วเราก็เอากระป๋องกับฝาชั่งไปพร้อมกันเลยนะครับ
Okay.
น้ำหนักเขาก็จะอยู่คงเดิมนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ แล้วก็เปิดกระป๋องที่ 2 ได้ 3 ตัวนะครับ แล้วเรามาเทียบกันดูนะครับ ระหว่าง 4 ตัวกับ 3 ตัวนะครับเพื่อนๆ 3 ตัวเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่กว่านะครับ 4 ตัวก็ตัวรองลงมานะเพื่อนๆ แต่กลิ่นหอมมากครับ น่ากินมาก ทีนี้ครับเราก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนะครับ ตอนที่เราส่งคลิปนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราส่งทัน1ใน 10 คนนะครับ เราก็จะได้รางวัลนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้รางวัลนะครับเพื่อนๆ มาครับเพื่อนๆ เรามาลุ้นกระป๋องที่ 3 กันเลยนะครับ ว่าเราจะได้ 3 ตัวหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ งวดนี้ขอ 3 ตัวตรงเถิดเผื่อได้ส่งคลิปเพิ่มอีกนะครับ
นี่มึงขอหวยหรือขออะไรเนี่ย
ขอปลากระป๋อง
มีสามตัวสองตัว
<laughs> เอาเผื่อได้รางวัลไง
เอาบนล่างด้วยไหม
<laughs> เอาในกระป๋องก็พอแล้ว
กระป๋องบนกระป๋องล่างไง
เรามาดูน้ำหนักกันดีกว่า
Okay.
193 2 3เฮ้ย3ตัวอีกแล้ว ได้3ตัวอีกแล้วครับ นี่ เห็นไหมขอได้ให้จริงๆขอ3ตัวได้3ตัวนะครับเราก็ได้3ตัวอีก1กระป๋องนะครับ โอ้ยมีสิทธิ์ลุ้นแล้วคราวนี้แต่ก็อย่างว่าอ่ะเราต้องส่งให้ทัน1ใน10คนแม้เราก็ไม่ได้รางวัล
เฮ้ยมันมีสามตัวหลายกระป๋องนะเนี่ยซาร่าต้องมีสามตัวหลายกระป๋องแน่ๆเลย คนอื่นๆก็ต้องได้สามตัวเหมือนกัน
น่าดิสงสัยเราตกเป็นทาสการตลาดหรือเปล่าเนี่ยทุกๆคนที่ซื้อไปเปิดก็คงจะได้3ตัวหลายกระป๋องเหมือนกันเราก็ต้องไปแย่งกันส่งเพื่อให้ได้1ใน10คนเท่านั้นนะสิเราก็เล่นแค่สนุกหอมปากหอมคอก็พอนะครับเพื่อนๆลุ้นแค่พอสนุกก็พอนะแล้วถ้าเกิดคุณเปิด3ตัวได้หลายๆกระป๋องเราก็มีสิทธิ์แค่1สิทธิ์ในการส่งลุ้น1ใน10แค่นั้นเองนะครับ
Okay.
เราไปลุ้นกระป๋องที่4กันเลยนะครับว่าเราจะได้2ตัว3ตัวหรือ4ตัวนะครับเพื่อนๆ น้ำหนัก197 1 2 3 4ตัวครับกระป๋องที่ได้4ตัวนะครับเพื่อนๆ ว่าอันนี้ก็ผ่านมาตรฐานนะครับมี4ตัวนะครับนี่นะเวลาเราไปซื้อปลากระป๋องปกตินะครับเราอยากได้เยอะๆนะอยากได้หลายๆตัวนะครับแต่พอมาตอนนี้นะครับอยากได้ปลากระป๋องที่มันได้น้อยๆนะครับเพื่อจะได้ไปลุ้นรางวัลกับเขานะครับมาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกระป๋องต่อไปเลยนะครับโชว์ล็อตการผลิตก่อนนะครับ
Okay.
กระป๋องนี้ไม่รู้จะว่าจะได้2หรือ3ตัวหรือ4ตัวนะครับ จากนั้นเราก็ชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็เอาภาชนะวางบนตาชั่งนะครับ เปิดไปก็ลุ้นไปเหมือนกันนะว่าจะได้3ตัวหรือได้4ตัว1 2 3 4ตัวนะครับกระป๋องนี้นะ ตามมาตรฐานเขานะครับ4ตัวนะครับ มาลุ้นกระป๋องต่อไปเลยนะครับ ล็อตการผลิตนะครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักก่อน แล้วก็ภาชนะวางบนตาชั่งนะครับ 1 2 3มี3ตัวนะครับกระป๋องนี้นะ นี่มี3ตัวนะครับ
Okay.
นะครับเดี๋ยวเรามาดูจานต่อไปนะครับ ว่าเราจะได้3ตัวแบบนี้หรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นกระป๋องต่อไปนะครับ ว่าเราจะได้3ตัว2ตัวหรือ4ตัวนะครับอันนี้ครับล็อตการผลิตนะครับ เราก็ชั่งน้ำหนักก่อน จากนั้นเราก็ วางภาชนะบนตาชั่งนะครับ1 2 3อันนี้ก็3ตัวอีกแล้วนะครับ มี3ตัว ได้3ตัวหลายกระป๋องเลย เรามาลุ้นกระป๋องต่อไปเลยนะครับ ล็อตการผลิตนะครับ แล้วก็ชั่งบนตาชั่งก่อน1 2 3ได้3ตัวนะครับ นะครับลุ้น2กระป๋องสุดท้ายนะครับ แล้วแกะมานี่ก็ได้3ตัวหลายกระป๋องเหมือนกันนะครับถึงได้3ตัวนะครับน้ำหนักเขาก็ไม่ขาดนะครับอย่างกระป๋องเมื่อสักครู่นะครับเราได้3ตัวน้ำหนักก็อยู่ประมาณ202กรัมนะครับเพื่อนๆ
Okay.
เดี๋ยวเรามาลุ้นกระป๋องนี้เลยนะครับว่าเราจะได้2ตัว3ตัวหรือ4ตัวนะครับล็อตการผลิตนะครับ198 กรัมนะครับ1 2 3กระป๋องนี้ได้3ตัวนะครับ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกระป๋องสุดท้ายนะครับว่าเราจะได้3ตัวอีกหรือเปล่านะครับแล้วเปิดมาแล้วก็ได้ประมาณ 5-6 กระป๋องแล้วนะครับที่เป็น3ตัวนะ นี่เราตกเป็นทาสการตลาดหรือเปล่าเนี่ยถึงได้ 5-6 กระป๋องนี้ผมก็ได้แค่10เดียวนะครับในการส่งไปลุ้น10คนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกระป๋องสุดท้ายนะครับผมขอลุ้นไป4ตัวได้ไหมครับเพราะ3ตัวได้มาเยอะแล้วอันนี้ขอเป็น4ตัวนะครับ
Okay.
ล็อตการผลิตนะครับ
Okay.
1 2 3ได้3ตัวนะครับ <laughs> เปิดมา10กระป๋องนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ปลา3ตัวมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ได้มาทั้งหมด7กระป๋องนะครับเพื่อนๆโหนี่เราลุ้นกันไม่ไหวไม่ไหวแล้วยังไงเราก็ลุ้นได้แค่10เดียวนะครับอันนี้นะครับเขาก็ไม่ได้จ้างเราโฆษณานะครับเพราะว่าผมเห็นว่ามันได้ลุ้นนะผมก็เลยซื้อมาลองเปิดลุ้นโชคดูนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปลุ้น1ใน10คนที่ส่งคลิปไม่รู้จะส่งทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมปลากระป๋องเขาดูนะครับ
Okay.
ปลากระป๋องเขาน่ากินเหมือนกันนะเพื่อนๆกลิ่นหอมเลยนะครับ นี่เพื่อนๆสักคำไหมครับ อร่อยนะครับ ปลาเขาตัวใหญ่ดีนะครับเพื่อนๆรสชาติอร่อยด้วยนะครับ ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆนะอิ่มเลยเนี่ย นี่เรามาลองชิมน้ำปลากระป๋องดูนะครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับเพื่อนๆนี่ถ้าไปยำก็อร่อยเลยนะ ตักราดข้าวก็อร่อยนะครับ ได้ทั้งลุ้นโชคนะครับได้ทั้งความอร่อยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆอยากลุ้นความสนุกแบบนี้ก็ลองดูตามทางช่องออนไลน์ตามร้านค้าที่ร่วมรายการกับเขานะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ยมึงจะไปไหน
ไปแล้ว
รับผิดชอบปลามึงแกะไว้มึงกินให้หมดด้วย ไอ้ หนีเลยแล้วใครจะกินหมดวะเนี่ย